สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับคำพูดของลูฟี่ที่พังห้าศาสตร์ที่เขานั้นเคยพูดเอาไว้นะว่าหลังจากนี้เนี่ยเขานั้นจะไปต่อสู้แล้วก็จัดการจักรพรรดิซึ่งในตอนนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ลอและก็ลูฟี่พวกเขาทั้งคู่นั้นกำลังตกลงกันเรื่องการสร้างพันธมิตรและหลังจากนั้นพวกเขานั้นก็จะไปต่อสู้กับโดฟลามิงโกแล้วก็ไปจัดการไคโดต่อหลังจากนั้นใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีเรื่องราวที่ลูฟี่นั้นบอกนะว่าเขานั้นจะเป็นคนจัดการจักรพรรดิ และในตอนนั้นจักรพรรดิเนี่ยหนวดขาวนั้นก็ได้ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นจักรพรรดิยุคเก่าในตอนนั้นก็จะมีแชงไคโดและก็บิ๊กมัมที่พวกเขาได้เป็นจักรพรรดิอยู่ในตอนนั้น ส่วนในปัจจุบันนี้เนี่ยสี่จักรพรรดิก็จะมีแชงและที่เหลือนั้นก็จะเป็นจักรพรรดิยุคใหม่นะฮะ ซึ่งนั้นก็จะมีบากี้หนวดดำและก็ลูฟี่ที่เพิ่งขึ้นไปจักรพรรดิเพราะฉะนั้นจากคำพูดของลูฟี่ตั้งแต่ภาคห้าศาสตร์เนี่ยมันก็น่าจะหมายถึงจักรพรรดิยุคเก่าใช่ไหมฮะและในตอนนี้บิ๊กมัมและก็ไคโดพวกเขาทั้งคู่นั้นก็พ่ายแพ้ที่วาโนไปแล้วเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในตอนนี้จักรพรรดิยุคเก่าเนี่ยในตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่แชงเท่านั้น เพราะฉะนั้นจากคำพูดของลูฟี่ที่ภาคห้าศาสตร์มันจะเป็นเรื่องราวคำใบ้ที่บอกนะว่าจักรพรรดิคนต่อไปที่ลูฟี่เนี่ยจะได้เจอได้ปะทะและก็ได้ต่อสู้ด้วยหลังจากนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นแชงจักรพรรดิคนสุดท้ายที่ลูฟี่เนี่ยพูดถึงในภาคห้าศาสตร์และดูเหมือนว่าเรื่องราววันพีซในปัจจุบันเนี่ยมันจะดูส่งเสริมเรื่องราวพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะว่าลูฟี่เขานั้นกำลังใกล้จะได้เจอกับแชงแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้แชงเนี่ยเขานั้นพูดเอาไว้นะเขาและก็ลูฟี่กำลังจะได้เจอกันอีกไม่ช้าและก่อนหน้านี้ก็จะมีเหตุการณ์ที่แชงเนี่ยเขานั้นไปวาโนแล้วก็ได้ปะทะกับริวคุกิวซึ่งในตอนนั้นพวกลูฟี่นี่ก็อยู่ที่วาโนเหมือนกัน และก่อนหน้านี้แชงเนี่ยเขานั้นก็อยู่ที่เอลบาฟและในตอนนี้พวกลูฟี่นี่ก็เพิ่งมาถึงเอลบาฟเหมือนกัน ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าจากเนื้อหาและก็เรื่องเล่าในปัจจุบันเนี่ยแชงและก็ลูฟี่พวกเขาทั้งสองคนนั้นดูวนเวียนและก็ดูใกล้กันเกินไปหรือเปล่านะฮะ และที่สำคัญเนื้อหาในภาคเอลบาฟมันมีเรื่องราวที่บอกน้องแชงเนี่ยเขานั้นพูดอะไรกับโคลอนเด็กเผ่าคนยักษ์ที่อยู่ที่บาร์ซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าในตอนนั้นเนี่ยแชงนั้นพูดประมาณนะว่าอย่าลืมชื่อของโมฟางลูฟี่ และจากคำพูดพวกนี้ก็ดูเหมือนว่าแชงเขานั้นกำลังจะฝากคำพูดอะไรไปถึงลูฟี่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้ลูฟี่แล้วก็แชงเนี่ยอาจจะได้เจอกันแล้วนะฮะ เพราะว่านอกจากที่พวกเขาสองคนที่อยู่ใกล้กันมาตลอดเนี่ยมันยังมีเรื่องราวที่บาโทโลมิโอเขานั้นเผาทมกลุ่มผมแดงและหลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มผมแดงนั้นก็ได้จับพวกเขาเอาไว้แต่ว่าในตอนที่แชงนั้นปล่อยตัวเนี่ยจู่ๆยาซบเนี่ยก็ยิงเลือดพวกเขาระเบิดซะงั้น มันก็เลยทำให้เรื่องราวของบาโทโลมิโอเนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวจุดเชื่อมโยงนะฮะไปสู่การเจอกันของแชงและก็ลูฟี่หลังจากนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรานำเรื่องราวทั้งหมดนี้มารวมกันเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าในตอนนี้ลูฟี่และก็แชงนั้นมีโอกาสเจอกันสูงมาก แล้วก็จากคำพูดที่แชงในตอนที่ให้หมวกฟางลูฟี่เนี่ยเขานั้นก็บอกนะหมวกฟางใบนั้นคอยนำมาคืนเขาในตอนที่ลูฟี่นั้นกลายเป็นเจ้าสลัดที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งในตอนนี้ลูฟี่นั้นก็เป็นจักรพรรดิไปแล้วแถมเขานั้นก็เป็นจอบอยที่กลับมาและก็เป็นเทพดวงอาทิตย์นิกาเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ชัดนะว่าลูฟี่เนี่ยในตอนนี้เขาได้กลายเป็นเจ้าสลัดที่ยิ่งใหญ่ไปแล้ว แล้วก็เนื้อเรื่องและก็บทปูก่อนหน้านี้มันยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าชายโลกิที่เขานั้นบอกนะว่าเขานั้นรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแชงค์ ซึ่งนั่นก็จะยิ่งเพิ่มปมแล้วก็การปูเรื่องราวนะฮะไปสู่เหตุการณ์การเจอกันของพวกเขาทั้งสองคน เพราะฉะนั้นเนื้อหาในภาคเอลบาที่เป็นภาคใหญ่เนี่ยนอกจากที่มันจะมีการต่อสู้ครั้งใหญ่แล้วมันเนี่ยอาจจะเป็นการปูทางครั้งใหญ่ให้ลูฟี่เขานั้นจะได้เจอแชงค์หลังจากนี้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ในภาควาโนะ คนอ่านหลายคนนั้นก็น่าจะคิดเหมือนกันนะฮะว่าหลังจากที่ลูฟี่ได้จัดการไคโดที่เป็นจักรพรรดิได้สำเร็จเนี่ยหลังจากนั้นลูฟี่นี่ก็น่าจะได้เจอแชงค์เพราะว่าในตอนนั้นลูฟี่นั้นได้กลายเป็นจักรพรรดิคนใหม่ไปแล้วแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าจบเนื้อหาในภาควาโนะเนี่ยแชงค์นั้นกลับโผล่มาแล้วก็จากไปซะงั้นเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดแล้วนะฮะที่พวกเขานั้นจะได้เจอกันและก็ได้ต่อสู้กัน เพราะว่าในตอนนี้เหตุผลในการต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีความนั้นนั่นคือบาโทโลมิโอพวกเขานั้นถูกจัดการโดยยาซบและก็ยังมีข้ออ้างเกี่ยวกับเรื่องราวโลกพนิกีไปต่างหาก เพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีข้ออ้างมากมายที่มันเนี่ยจะทำให้แชงค์และก็ลูฟี่นั้นได้ปะทะกันแต่ว่าก็แน่นอนนะว่าการปะทะกันในครั้งนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นแค่การปะทะกันขำๆแล้วก็เล่นๆเท่านั้นเพราะว่าแชงค์และก็ลูฟี่เนี่ยไม่มีทางที่จะต่อสู้เอาจริงแล้วฆ่ากันอยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาเนี่ยก็คงจะจบกันด้วยงานเลี้ยงฉลองอยู่แล้วนะฮะเผลอๆการเจอกันของพวกเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นหลังจบเนื้อหาในภาคเอลบาฟในตอนที่พวกลูฟี่นั้นจัดการศัตรูในภาคเอลบาฟได้สำเร็จก็เป็นได้ เพราะว่าขนาดในตอนนี้ที่ลูฟี่นั้นมีร่างเกียร์5เนี่ยเขานั้นยังมีความสามารถที่ไม่แข็งแกร่งขนาดนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูฟี่ปลุกความสามารถนิกะให้มันแข็งแกร่งกว่าเดิมแล้วก็จัดการศัตรูที่แข็งแกร่งในภาคเอลบาฟได้เนี่ยในตอนนั้นความสามารถลูฟี่มันก็น่าจะพอทัดเทียมและก็สามารถต่อสู้กับแชงค์ได้แล้วนะฮะ เพราะว่าจากเหตุผลและก็เรื่องราวทั้งหมดในปัจจุบันเนี่ยมันมีเหตุผลมากมายที่ทำให้แชงค์และก็ลูฟี่นั้นน่าจะได้เจอกันแล้วเพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันว่าหลังจากนี้เนี่ยลูฟี่น่าจะได้ทำตามคำพูดที่เขานั้นพูดเอาไว้หรือไม่แล้วก็ลูฟี่และก็แชงค์เนี่ยจะได้เจอกันหลังจบภาคเอลบาฟหรือว่าเจอกันเร็วกว่านั้นหรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ